อยู่ที่ตำแหน่ง 2.4 พอดี เพราะฉะนั้นมันจะมีเลข 0 เติมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ อยู่ที่ตำแหน่ง 0 ส่วนพอดี อย่างนี้นะครับ เห็นไหม เพราะงั้นคุณจะได้ค่าออกมาเป็น 2.40 เซน ตัวอย่าง 1.5 ก็จะเป็นตัวอย่างที่จะให้คุณลองอ่านค่าจากอุปกรณ์วัดนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณได้จากการเรียนในหัวข้อที่ผ่านมา ก็จะมีทั้งหมด 3 รูปแบบเดี๋ยวค่อยดูกันนะ โจทย์บอกว่าพิจารณาเครื่องมือวัดในภาพกอไก่ถึงคอควายนะครับ จากนั้นจงอ่านค่าจำนวนวัดในแต่ละภาพ จะเห็นได้ว่าเขาต้องการให้คุณอ่านค่าจำนวนวัดนะครับ ก็คือจำนวนที่อ่านได้จากอุปกรณ์นั่นเอง ดูภาพข้างล่างนิดหนึ่ง เราก็จะมีภาพกอไก่ ขอไข่ คอควายนะครับ ทั้ง 3 ภาพนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ผมชี้ให้ดูก่อน เดี๋ยวผมไปวาดภาพขยายให้ดูด้านล่างนะ คุณจะพบว่าอุปกรณ์ตัวแรกเป็นการอ่านตัวความเร็วเมตรต่อวินาทีนะครับ โดยมีขีดเนี่ยคุณจะพบว่าเป็นขีดตรงนี้ 30 กับ 40 ดูง่ายๆอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวผมไปวาดภาพขยายนะ แล้วระหว่างนั้นยังมีขีดย่อยๆอีก 10 ขีดตามนี้นะครับ จากนั้นมาดูภาพขอไข่ ภาพขอไข่เนี่ยจะเป็น มาตราจะเป็นหน้าปัดที่อ่านความเร็ว แต่ว่าความละเอียดเนี่ยจะเห็นว่าน้อยกว่าอันนี้ก็คือตรงนี้มี 20 แล้วตรงนี้ก็ 30 จากนั้นก็ตรงนี้มีขีดตรงกลางแค่ขีดเดียวนะครับ ไม่มีขีดอีกนะครับ ส่วนในภาพคอควายก็เป็นไม้บรรทัดนะครับ ซึ่งมีขีดตรงนี้ 2 เซนมาถึง 3 เซน แล้วระหว่าง 2 เซนถึง 3 เซนเนี่ยยังแบ่งออกเป็นอีก 10 ขีดย่อยๆนะครับ นี่คือ ตัวอุปกรณ์วัด 3 ตัวนะครับ ที่ต้องการให้คุณอ่านค่า ทีนี้มันเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะวาดเป็นภาพขยายให้คุณดูนะครับสำหรับ ก็จะวาดให้ดูใหญ่ๆเลย เราจะได้ดูกันง่ายๆนะครับ เวลาคุณไปอ่านค่าก็จะอ่านได้ละเอียดนะ ในที่นี้เนี่ยก็จะพบว่า ตรงขีดสเกลของตรงเข็มชี้นะ มันจะอยู่ระหว่าง 30 กับ 40 ผมเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ 30 แล้วก็ 40 นะครับ หน่วยก็คือ เมตรต่อ วินาทีนะครับ จากนั้นจาก 30 มาถึง 40 เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นอีก 10 ช่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบ่งออกเป็นอีก 10 ช่อง แล้วตัวเข็มชี้เนี่ยมันก็ เดี๋ยวนะครับ ผมดูนิดนึง เข็มชี้ก็จะ โอเค ผมดูภาพ นิดนึงนะครับ ดูภาพในหนังสือเพราะว่ามันเล็กนะครับ จะดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือประมาณตรงนี้ เดี๋ยววาดเข็มชี้ก่อนนะ อย่างนี้นะครับโอเคครับ จากนั้นก็ ตัวเข็มชี้เนี่ยก็จะตกลงประมาณตรงนี้ นะประมาณแล้วกันนะครับคุณจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเริ่มต้นจากการอ่านค่าที่อ่านได้ละเอียดที่สุดจากอุปกรณ์วัดก่อนตัวนี้30นะครับซึ่ง30ถึง40เนี่ยแบ่งออกเป็น10ขีดเพราะงั้นแต่ละขีดนี่ก็คืออันนี้31 32คือถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวเลขระบุกำกับเอาไว้นะคุณต้องรู้เองนะครับนี่30อันนี้ก็31 32 33 34งั้นตรงนี้ คือตำแหน่งที่คุณอ่านได้แน่นอนจากอุปกรณ์วัดเป็นค่าที่ละเอียดที่สุดและที่คุณอ่านได้ตรงนี้ก็คือ34นะครับเมตรต่อวินาทีจากนั้นเหมือนเดิมครับคุณจะพบว่าตัวเข็มชี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องประมาณจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับเห็นว่าเนี่ยผมขยายมาแล้วก็ยังเล็กนะครับตรงนี้ก็คือจะต้องทำการประมาณ นะครับซึ่งการประมาณตรงนี้ก็แตกต่างกันสมมุติว่าผมประมาณว่าตรงนี้ถึงตรงนี้ทั้งหมดนะครับก็คือตรงนี้34ตรงนี้ขีดที่35นะครับ เขียนกำกับเอาไว้ให้ดูแล้วกันตรงนี้35จาก34ถึง35เนี่ยผมแบ่งออกเป็น10ส่วนเพราะฉะนั้น10ส่วนเนี่ยจาก34ถึง35ก็คือตรงนี้1หน่วย10ส่วนก็แต่ละส่วนก็ต้องเป็น 0.1 นะครับผมก็บอกว่าผมแบ่งตรงนี้ออกเป็น10ส่วนนะครับแล้วก็ประมาณแล้วตรงนี้เป็นกี่ส่วนก็ประมาณสัก3ส่วนเพราะงั้นตรงนี้แต่ละส่วนก็คือ 0.1 3 ส่วนก็คือ 0.3 นะครับเพราะงั้นตรงนี้ผมจะประมาณว่าเท่ากับ 0.3 เมตร per sec อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าที่เราอ่านได้เอาเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับค่าที่อ่านได้ก็จะประกอบไปด้วยค่าที่เราอ่านได้ละเอียดที่สุดก็คือ34 เมตร per sec นะครับแล้วก็รวมกับค่าที่เราประมาณอีก 0.3 ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าตรงส่วนของการประมาณก็อาจจะแตกต่างกันได้นิดหน่อยจากแต่ละคนเพราะงั้นค่าที่อ่านได้ก็จะเป็น 34.3 เมตร per sec นะครับทับรูปไปนิดนึง อันนี้ก็คือที่เราอ่านได้จากอุปกรณ์ตัวแรกนะครับ ลองวาดภาพดูนะครับแล้วก็จะเห็นภาพชัดเจนโอเคครับคราวนี้เราก็มาดูกรณีของขอไข่บ้างนะครับในกรณีของขอไข่ก็จะเป็นหน้าปัดเหมือนเมื่อกี้นี้แหละแต่ว่าหน้าปัดคราวนี้ของเราเนี่ยมันหยาบกว่านะก็คือมันเอาง่ายๆก็คือตรงนี้20แล้วก็มาตรงนี้30จากนั้นเขามีขีดตรงกลางให้นิดนึงเหมือนกับช่วยเราในการประมาณแต่ว่าขีดจริงๆเนี่ยไม่มีนะครับจาก20ถึง30เนี่ยไม่มีแล้วตัวเข็มชี้ของเราเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็หน่วยเมตร per sec เหมือนกัน โอเคนะครับ อย่างแรกเลยก็คือว่าคุณจะอ่านค่าตัวความเร็วนะครับ จากเครื่องมือนี้ก็คือจะเห็นว่าเข็มชี้เนี่ยมันก็มาตกอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับ ตกอยู่ประมาณตรงนี้บนหน้าปัด สิ่งที่คุณอ่านได้ละเอียดที่สุดจากหน้าปัด คุณจะพบว่าอ่านได้ก็คือ 20 นะครับ ไอ้ขีดตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ขีดที่เป็นการบอกว่ามีความละเอียดเท่าไหร่ แต่มันแค่ช่วยคุณในการประมาณเฉยๆว่าตรงนี้คือกึ่งกลางนะ จะได้ให้คุณเดาออกว่าตรงนี้มันเลยกึ่งกลางหรือยังไม่ถึงกึ่งกลาง เห็นว่าตรงนี้มันเลยกึ่งกลางมา แต่ว่าค่าที่คุณอ่านได้ละเอียดที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือ 20 เมตร per sec จากนั้นคุณจะต้องทำการประมาณครับ คุณจะต้องทำการประมาณจากตรงนี้มาจนถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่คือส่วนที่คุณจะต้องทำการประมาณครับ วิธีการก็เหมือนเดิม เราก็จะแบ่งจาก 20 มาถึง 30 เนี่ยออกเป็น 10 ส่วน เพราะงั้นจาก 20 ไปถึง 30 เนี่ยคือห่างกันอยู่ 10 หน่วย คุณแบ่งเป็น 10 ส่วน แต่ละส่วนก็คือ 1 หน่วยนะครับ จากนั้นเนี่ยตรงนี้คุณก็ประมาณซิว่ามันสักกี่หน่วย มันสักกี่ส่วน ผมประมาณว่า 7 ส่วนแล้วกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ทั้งหมด 10 ส่วนนะครับ แต่ละส่วนคือ1นะครับ 1 หน่วย ตรงนี้ 7 ส่วนก็เพราะงั้นก็คือ 7 ส่วนก็คือ 7 นะครับ เมตร per sec นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะประมาณว่าเท่ากับ 7 เมตร per sec นะครับ แบบนี้ เพราะงั้นค่าที่อ่านได้นะครับ ค่าที่อ่านได้ ก็จะประกอบไปด้วย ค่าที่อ่านได้ละเอียดที่สุดก็คือ 20 เมตร per sec จากนั้นคุณประมาณก็คือประมาณตรงส่วนที่เป็นหลักหน่วยตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณได้ 7 ส่วนก็คือ 7 เมตร per sec รวมกันแล้วก็จะเป็น 27 เมตร per sec นี่ก็คือค่าที่คุณจะอ่านได้จากอุปกรณ์วัดที่สมเหตุสมผลนะครับ บางคนนี่บอกเฮ้ยผมประมาณเก่งนะ ผมอ่านได้ 27.23 โอ้อันนี้มันก็คือมันเกินไปนะครับ มันประมาณตรงนี้ละเอียดเกินไปตรงนี้ 20 คุณประมาณได้เลยเหรอว่าเป็นอะไรอะ23 ก็คือเท่ากับ7.23 เงี้ยโอ้โหมันประมาณยากนะ มันดูเหมือนกับเกินมนุษย์ไปหน่อย เพราะงั้นเราแบบว่าประมาณให้มันสอดคล้องกับความเป็นมนุษย์ เราก็ประมาณแค่หลักเดียวจากที่ละเอียดที่สุดนะครับ ประมาณไปอีกหลักเดียว โอเคนะครับ ไอเดียของเราก็คือแบบนี้ คราวนี้ก็กรณีสุดท้ายก็เป็นกรณีที่เราเคยทำมาแล้วนะครับ เป็นไม้บรรทัด นะไม้บรรทัดของเราเนี่ยก็จะมีความละเอียด ในระดับที่จาก 2 เซนผมขอวาดแค่เฉพาะตรงช่วง 2 เซนแล้วกันนะ ตรงนี้ก็คือ2เซนติเมตร แล้วก็มาที่3เซนติเมตรคุณจะพบว่าไม้บรรทัดเนี่ยจาก2ถึง3เนี่ยยังแบ่งออกเป็นอีก10ช่องนะครับ โอเคแบบนี้นะยังแบ่งออกเป็นอีก10ช่องเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตรงนี้เราจะไม่ได้เขียนว่า เป็นขีดที่เท่าไหร่แต่เรารู้ว่าจาก2ถึง3เซนเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น10ช่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 2.1 2.2 2.3 2.4 2.5 .6 .7 .8 .9 แล้วก็3เซนนี่คือสิ่งที่เราอ่านได้นะครับจากนั้นตัวไม้บรรทัดเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้1 2 3ประมาณตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไม้บรรทัดตรงวัตถุ อย่างนี้นะครับอยู่ประมาณตรงนี้ค่าที่ตรงปลายวัตถุ ลงมาที่ตัวไม้บรรทัดก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเพราะงั้นสิ่งแรกคุณต้องอ่านค่าจากไม้บรรทัดก็คืออ่านค่าที่ละเอียดที่สุดที่เราจะอ่านได้นะครับตรงนี้2ตรงนี้ 2.1 2.2 2.3 2.4 เพราะฉะนั้นค่าที่ละเอียดที่สุดที่อ่านได้ตรงนี้ก็คือ 2.4 เซนติเมตรครับ แต่ว่าเรายังตอบไม่ได้นะเรายังต้องมีการประมาณส่วนที่เกินออกจากขีดที่ละเอียดที่สุดก่อนตรงนี้ก็คือต้องประมาณนะครับ เหมือนเดิมเวลาประมาณเราก็จะแบ่งจากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็น10ส่วนนะครับตรงนี้ 2.4 ด้านนี้ก็คือ 2.5 นะครับ เขียนกำกับไว้ก็ได้ตรงนี้ก็คือ 2.5 เซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยก็จะห่างกันอยู่ 0.1 เซนติเมตรเมื่อคุณแบ่งเป็น10ส่วนนะครับมันก็จะละเอียดไปอีกหนึ่งทศนิยมนะครับก็คือแต่ละส่วนก็คือ 0.01 จากนั้นคุณประมาณตรงนี้ว่าเป็นกี่ส่วนครับสมมติว่าประมาณ5ส่วนเพราะงั้นตรงนี้แต่ละส่วนตรงนี้ก็คือ 0.01 5 ส่วนก็คือ 0.05 นะครับแบบนี้ คุณจะได้ตัวเลขที่ละเอียดจากตรงนี้ขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับตรงนี้ทศนิยม1ตำแหน่งตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่2นะครับแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่อ่านได้ก็คือ นะครับค่าที่อ่านได้ก็คือค่าที่อ่านได้ละเอียดที่สุดก่อน 2.4 เซนติเมตรนะครับรวมกับค่าที่เราประมาณอีก1ตำแหน่งครับก็คือ 0.05 เซนติเมตรก็ได้ออกมาเท่ากับ 2.45 เซนติเมตรนะครับนี่ก็คือการอ่านค่าที่ อะไรเดียสมเหตุสมผลนะครับ โอเคนะทีนี้สมมุตินะครับสมมุติว่าไอ้ตรงปลายแท่งตรงนี้เนี่ยมันหดสั้นไปนิดนึง มันหดสั้นไปนิดนึงสมมุติว่ามันมาตกตรงนี้ เดี๋ยวเผื่ออันนี้คุณอาจจะสงสัย นะครับผมขอใช้เป็นสีน้ำเงินเลยกันสมมติว่าปลายแท่งตรงนี้มันตกคุณมองแล้วมันตกตรงขีดตรงนี้พอดีเป๊ะเลย นะตัวขีดตรง 2.4 พอดีเลยเพราะฉะนั้นค่าละเอียดที่สุดที่คุณอ่านได้จากอุปกรณ์วัดก็คือ 2.4 นะครับจากนั้นเพลินว่าคุณมองว่ามันตกตรงขีดตรงนี้พอดีเลยเพราะงั้นถ้าคุณแบ่งตรงนี้ออกเป็น10ส่วนแล้วแล้วก็ตรงนี้มันก็จะอยู่ที่ตำแหน่ง0ส่วน นะครับเพราะฉะนั้นค่าที่คุณอ่านได้ก็คือจะอ่านได้แบบนี้นะครับก็คือเท่ากับ ค่าที่อ่านได้นะครับ เดี๋ยวเผื่อคุณจะสงสัยนะครับ ค่าที่อ่านได้ละเอียดที่สุดก็คือ 2.4 นะครับ 2.4 เซนติเมตรแต่ว่า เมื่อคุณประมาณไปอีกส่วนหนึ่งปรากฏว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งคุณคิดว่าอยู่ที่ตำแหน่ง 2.4 พอดีเพราะฉะนั้นมันจะมีเลข 0 เติมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับ อยู่ที่ตำแหน่ง 0 ส่วนพอดี อย่างนี้นะครับเห็นไหมเพราะงั้นคุณจะได้ค่าออกมาเป็น 2.40 เซน เห็นไหมครับ สิ่งที่คุณได้ก็คือคุณจะได้ค่าที่อ่านได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับเพียงแต่ว่าตำแหน่งเนี้ยเลข 0 ตรงนี้นะครับมันแสดงให้เห็นว่า คุณมองว่าปลายของมันเนี่ยตกอยู่ที่ตำแหน่งขีดตรงนี้พอดีนะครับซึ่งค่าที่อ่านได้เนี่ยก็ยังคงเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งเหมือนกับตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องชัดเจนนะครับถ้าเกิดสมมุตินะว่าปลายตรงนี้มันมาตกตรง2จุดคุณคิดว่ามันตกตรงขีดตรงนี้พอดีเลยสมมุติว่าผมขยายมานิดนึงแล้วกันนะครับ ขยายมาให้คุณเห็นนิดนึง สมมติว่าคุณคิดว่ามันตกตรงนี้พอดี ปึ๊ดนะเพราะฉะนั้นค่าที่อ่านได้คืออะไรต่ำสุดก็คือ 2.5 ประมาณไปอีกตำแหน่งหนึ่งก็คืออีก 0.00 เซนเพราะฉะนั้นค่าที่อ่านได้ก็จะกลายเป็น 2.50 เซนติเมตรเข้าใจนะนี่คือการอ่านค่าจากอุปกรณ์วัดนะครับเพราะงั้นไม่ใช่ว่าคุณเห็นว่ามันตกตรง 2.5 คุณก็บอกว่า 2.5 ไม่ใช่นะคุณยังจำเป็นจะต้องทำเหมือนเดิมนะครับก็คืออ่านค่าที่ละเอียดที่สุดที่อ่านได้แล้วก็ประมาณถ้าเกิดประมาณแล้วเป็น0ส่วนคุณก็มีเลข0ประกอบขึ้นมาอีก1ตำแหน่งของทศนิยมตามนี้นะครับโอเคก็น่าจะเข้าใจนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับเป็นตัวอย่าง 1.6 คราวนี้เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ